สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ
สวัสดีครับ
ตังนพรนะครับ กับจาจาตะติ้งโหน่งนะฮะ
ครับผม เฮ้
สำหรับวันนี้ครับน้องจา
ครับผม
ในเราไปทัวร์เล่าไปทั่ว Presented by Quality Express วันนี้ครับยังมีกิจกรรมที่แสนระทึกใจรอเราอยู่
ครับ
ต้องเรียกว่าระทึกนะครับ
ระทึก
เพราะว่าเราต้องเดินขึ้นไปบนยอดเขา
โอ้โฮ
ที่ชื่อว่า Grindelwald First
โอ้
ที่นั่นจะมีกิจกรรม adventure ให้เราทำเยอะแยะมากมายครับน้องจา
ครับผม
ไปดูกันว่าเราจะทำอะไรบ้างและเราต้องใช้การเดินนะฮะ
เนี่ย อา
ขึ้นไปนะฮะดูด้านหน้านี่ด้านหน้า
โอ้
ด้านหน้าอ่ะแพนให้ดูเลย
แอบให้ดูเลยครับ
ที่เราจะต้องขึ้นไป
ลูกนี้เหรอครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs>
ลูกนี้ไม่น่าไหว แต่จะต้องไปเขา Grindelwald First
ครับผม
อ่ะมันจะเป็นไงไปดูกัน
ครับผม
อ้าวเจอแล้วอ้าว Grindelwald First Top of Adventure เนี่ยตรงเนี้ยเขาจะเรียกว่า Flieser Horner
ครับ
คือมันเหมือนเขากวางครับน้องจา
อ๋อ
อันเนี้ยตรงตรงกลางนี่จะเหมือนจมูกกวางโครงหน้าน้องแล้วก็เขาทั้งสองขึ้นไป
อา
บนหัวน้องที่เป็นจุดตัดนั้นก็จะเป็นธารน้ำแข็ง นี่เขาจินตนาการนะ
อา ครับผม
เออสุดยอดเป็นศิลปะไปหมดเลยเนาะการตั้งชื่ออะไรต่างๆเนี่ยนะไปลุยต่อครับ
ครับ ครับ
ไม่ใช่ตรงนี้นะฮะอ่าอันนี้ไม่ใช่นะ เพื่อนๆฮะที่ตังบอกว่าเราจะเดินขึ้นไปบนป่าบนยอดเนี่ยแปลว่าอาจจะไม่นะ
อา เพราะว่า
เพราะว่าเขามี cable car เหมือนกัน
<chuckles> ไม่เกี่ยว
เพื่อนๆครับ
ครับผม
น้องจาที่เปิดรายการว่าเราจะเดินผ่าป่าไปเนี่ยไปถามแล้วเขาบอกว่าตอนแรกก็อยากอย่างนั้นแหละแต่เอาไปเอามาวันนี้รู้สึกว่าอาจจะอันตรายได้
ครับ ครับ อ๋อ
เขาบอกต้องใช้เวลาเดินอ้อมกว่าสี่ชั่วโมง local guide เขาเลยบอกว่าเฮ้ยเพื่อความ
โอ้โฮ
safe ของเราเนี่ย
ครับ
เราขึ้น cable car ไปดีกว่า
อาครับ
เนาะวันนี้เลยอาจจะไม่ได้เดินนะแต่ถ้ามีโอกาสอยากมาเดินจริงแต่วันนี้
ใช่ ๆ ๆ
ไกด์เขาประเมินแล้วว่ามันมันน่าจะอันตรายถ้าเป็นกรุ๊ปใหญ่ๆแบบนี้
อา ครับผม
อาจจะขึ้น cable car ไปแล้วก็ตรงนี้เขาให้ดู โอ้โห มีสองเขา
อืม
เป็นเขาที่สำคัญเพราะว่าวินสตันเชอร์ชิล
อ๋อ
นายกรัฐมนตรีอังกฤษ มาปีนด้วย
โอ้ว้าว
นะฮะไป
ครับผม
งั้นขออนุญาตนะครับ ขอโทษนะฮะ เอ้ยงั้นถอดชุดเลยได้ไหมเนี่ย ฮะ
<laughs> เก็บไว้ก่อนครับเก็บเก็บก่อนเผื่อข้างบนมีให้
เก็บไว้ก่อนนะ มีให้ป่าเดินป่า
อ่าครับผม
โอ้โห นี่ก็พี่ก็นับวันพี่ก็จะชิงร้อยชิงล้านเหมือนกันนะ แต่งตัวตามแบบตอนละครอะไรเงี้ย
<laughs>
เอาละเดี๋ยวเราเตรียม ต้องต้องพูดอะไร เตรียมอะไร
เตรียมหนะครับ
เตรียมตัวออกเดินทางได้
<laughs>
ตึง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  <laughs> อ่ะ ไปครับ
ไปครับ โอ้ย
แค่นี้ยังเซแล้วอะฮะอ่ะคิดดูกระดูกกระเดี่ยว โอ้โห
วิว วิวคือแบบไม่รู้จะบรรยายยังไง
เขาบอกว่า เดี๋ยวเราอาจจะได้ไปเล่น First Flyer หรือว่า Fierce Flyer
ครับ
เอาล่ะ
ครับ
มาแล้ว จ้ามาเร็วลูก อุ้ยอุ้ยระวังนะ
ครับผม
Fierce Flyer เฮ้ย อย่าบอกว่าพวกเราเป็นกลุ่มแรกนะเนี่ย
<laughs>
อย่าบอกนะอ๋อการจัดเล่นนะฮะเพื่อนๆ
ครับ
เราต้องเอาบัตรมา นี่นะฮะ เราต้องใช้บัตรเนี้ย แตะในการเล่น
ครับ
อย่างนี้แปลว่าเล่นกี่ครั้งก็ได้เหรอฮะ
ใช่นี่คือบัตรเบ่ง
บัตรเบ่งฮะ เล่นกี่ครั้งก็ได้
บัตรเบรก
มานำโดยพี่เพน พี่เจสซี่บอกผมว่า พี่เจสซี่อ่ะเล่นเป็นร้อยครั้ง safe มาก very safe and he also get a lunch by this way อ่าไปกินข้าวกลางวันด้วยวิธีนี้ทุกวันนะฮะ
อ่าเนี่ย
ดังนั้นเราเล่นได้แต่ขออนุญาตเถอะประทานโทษแพนลงไปดูความสูงหน่อยดีกว่า
<laughs> ประทานโทษ ครับผม
นะฮะ โอ้โห เราจะไปจุดบ้านตรงนู้นเลยอ่ะ
โอเค ครับผม
โอเคฮะเอา
thank you คุณอยู่ ครับ
แต่เราอาจจะไม่สามารถฟิล์มได้ตอนลงไปนะเพราะว่ามันอันตรายเหมือนกันเรากลัวเดี๋ยวเครื่องเราจะตกไปโดนหัวคนอื่น
ครับ ใช่ใช่ ครับผม
เดี๋ยวเราจะไปบอกความรู้สึกตอนเราไปถึงที่นู่น
ครับ
แต่น้องจาเล่นนะ แต่แต่น้องจาเล่นนะ
ความรักความเมตตา
เอาละใกล้ละเครื่องบินใกล้ take off แล้วน้อง
ครับผม
จ้า
โอเคเอ่อ
อย่าหมดสตินะลูก ตั้งสติไว้
โอเค
โอเค เนี่ย เราจะต้องมาขึ้นที่ station นี้
ครับ
ไปทีละสี่ก็สี่หน่อพวกเรานี่แหละ
ครับผม
นะฮะ เอาละตอนนี้เดี๋ยวเรารอเข้าไป เราจะเป็นกลุ่ม สี่ คน เดี๋ยวเรารอก่อนเนาะ คือมันก็เหมือน โอเค
โอเค
please cheer me up okay seems like you will be my eagle mama and you say ah
Yeah, yeah.
yeah okay.
<laughs>
โอเค เอาละตะกี้เราไปเล่น เขาเรียกว่า glider
ครับผม
จ่าเอ๋ย
ครับ หมดแรงเดินเลย
หัวใจจะวายที่สวิตเซอร์แลนด์ มันน่ากลัวมาก
ครับ
มันน่ากลัวมากสำหรับใครที่กลัวความสูง
ครับผม
แต่ถ้าใครที่ชอบความตื่นเต้น ชอบท้าทาย
ครับ
นี่แหละคือสิ่งที่คุณต้องมาเล่น
ครับผม
คือเหมือนเขาจะให้เราอะครับจำลองเป็นนกเนาะ
ครับ
เขาก็จะมีชุดแล้วก็เอาเราไปเกาะกับเหมือนเป็นโครงร่อนน่ะ
ครับ
คือเหมือน glider อันใหญ่ๆอะ
อาใช่ๆ ๆ
เป็นเหมือนนกอินทรีแล้วให้เราอะบิน แต่ก่อนบินเนี่ยมันจะต้องเหมือนดึงเราไปจุดที่สูงสุดก่อน
ครับ
ไอตอนที่ต้องถอยหลังเนี่ยครับ โอ้โห แล้วเราต้องเห็นความสูงเลยโอ้โห
โอ้โฮ ใช่
แล้วเราไม่รู้ว่าจะสิ้นสุดเมื่อไหร่อ่ะ
ครับ
มันเป็นอะไรที่ทรมานมาก และหลังจากไปถึงจุดสุดยอดปุ๊บเขาก็จะปล่อยเราแบบบินลงมาเหมือนพวกแบบเหยี่ยวที่มันกำลังจะกินอะไรสักอย่างนะ
ครับ ทิ้ง <chuckles> อา ครับ
อินทรีที่มันจะโฉบปลาในน้ำ
<chuckles> ใช่
วีดลงมาเหมือนจะจับปลา
ครับ
แล้วก็มากระตุกจิตกระชากใจตรงใกล้ถึงเบรกนิดนึง
มีเบรกแล้วก็ทิ้ง
หัวข้อที่พูดวันนี้ ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจ
เวลาไว้
ใช่ทิ้งเวลาให้เราเห็นหน้าผาลงไปด้านล่างตรงนี้ โอ้โห คือซาดิสอ่ะ
ครับ
เป็นเครื่องเล่นที่ซาดิส แต่วันนี้ยังมีอีกประมาณอีก สองสาม อันนะ ที่เราต้องได้เล่นน่ะ
นี่ไปแล้ว
อันนั้นเบาๆนั่นน่ะ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราจะต้องไปขึ้นไอตัว cable car ขึ้นไปตรงเฟียสใหม่
อ๋อ กลับไปจุดเดิม
แล้วก็เดี๋ยวไปหาอะไรเล่นตรงนั้นอีกนิดนึงกันแล้วกันเนาะ
ครับ ครับผม
โอเค เดี๋ยวเก็บภาพแล้วไปเจอกันครับ โอเค เราเล่นไป สอง เครื่องแต่กี้แอบไปแวะถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะไปเล่นต่อแต่ต้องแวะกินข้าวก่อนนะฮะกำลังจะขึ้นไปจุด First Top of Adventure ตอนนี้รอกระเช้าเนาะต้องเป็นกระเช้าโอ้โหแต่คนเริ่มขึ้นมาเยอะแล้วนะน้องจา เยอะมากนะเลยไม่รู้ว่าด้านบนเนี่ยจุดถ่ายรูปหรือว่าอะไรตอนนี้ยังจะเหลืออยู่ไหม เอาล่ะ ผมได้กระเช้านั่งของผมแล้ว โอเค อ่ะโอเคครับ
ครับผม
ตอนนี้เข้ามาในร้านแล้วนะครับ
ครับ
ซึ่งเนี่ยอย่างที่พี่บอกว่าชื่อร้านอาหารเนี่ยมันมันไม่ค่อยมีให้ดูนะ
ใช่ครับ
แต่น่าจะเป็นอันนี้นะฮะ
ชื่ออะไรครับ?
Grindelwald First นี่ Berggastehaus Restaurant
โอ้
เนี่ยคือเขาจะคือคือมันน่ารักตรงที่ว่าร้านอาหารที่ไหนก็ตาม เขาจะเอา location ก่อน
อา
เขาจะบอกว่าตอนนี้คุณอยู่ที่ไหน
ครับ
และชื่อร้านเขาเล็กๆ แต่ถ้าแบบเออถ้าสมมุติเราคิดถึง marketing เนี่ยมันควรจะชื่อร้านตัวเองแล้วก็ค่อยเป็นชื่อของสถานแต่อันนี้ไม่ใช่คือแบบเหมือนอาจจะเขารักสถานที่อะเนาะที่เขาอยู่อะพี่ว่า
อาใช่ๆ อา
โอเคครับก่อน
ครับผม
คือน้องจาเราก็ลืมไปที่จริงก่อนที่จะมาร้านเนี่ย เราสั่งเป็นแบบเซตเมนูมาแล้วนะครับ
ครับ
ซึ่งของเราเนี่ยเราสั่งเป็นเหมือน fish and fish and chip แล้วก็เป็นไส้กรอกเนาะพี่เหมือนจะสั่งไส้กรอกน้องจาสั่งปลา
ครับ ใช่ น่าจะ Fish and Chips
เนาะแต่ก่อนหน้านั้นนะฮะเราก็มากินอันนี้ก่อนดีกว่าตะลุยกิน
ครับผม
ช็อกโกแลต hot chocolate กินข้าวเสร็จมันก็กลับมามีพลังเหมือนเดิมไงน้องจา
<chuckles> อ๋อครับผมครับ
นี่เดี๋ยวเรากำลังจะพามาดูด้านนอกนะครับ ช่วง terrace นะฮะ
ครับผม
ด้านนอกที่จริงก็จะมีโต๊ะอาหารกินแบบเนี้ยใครชอบ
อาใช่ ๆๆ
outdoor
ครับ
รับลมเย็น แล้วก็ได้ดูวิวด้านนอก แต่สิ่งที่เป็นไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างนะครับ ของตรงนี้ก็คือ Cliff Walk Bar
ครับผม
อ้าว มันจะเป็นยังไง สามารถตามมาดูได้เลยครับตรงนี้